ชีวิตคนเรานี่มันก็แปลกนะคะ บางทีเราก็วิ่งตามหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ วิ่งตามหาความสำเร็จที่ไกลตัว จนบางครั้งหลงลืมไปว่า ความสุขความสำเร็จที่แท้จริงนั้น อาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานี่เองค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ มีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปัน เป็นเรื่องเล่าจากชีวิตจริงที่ได้พบเจอมากับตัวเอง เรื่องราวของแม่ค้าส้มตำคนหนึ่ง ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นเพียงแม่ค้าส้มตำธรรมดาธรรมดา เหมือนเราเห็นอยู่ทั่วไปตามตลาด หรือริมทางเดินนั่นแหละค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของป้าแม่ค้าท่านนี้พิเศษ ไม่ธรรมดา และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน รวมถึงตัวดิฉันเอง ก็คือถ้อยคำ วาจา และน้ำใจของท่านนี่แหละค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ ดิฉันมักจะเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ เพื่อหาข้อมูลทำงานวิจัย แล้วก็มีโอกาสได้ไปพักอยู่ในหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งทางภาคอีสานค่ะ หมู่บ้านนี้สงบเงียบ ผู้คนน่ารัก อากาศดี แล้วก็มีตลาดนัดเล็ก ๆ ที่เปิดเฉพาะวันอังคารกับวันศุกร์ ดิฉันชอบไปเดินตลาดค่ะ ชอบบรรยากาศ ชอบฟังเรื่องราวของผู้คน ได้เห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความจริงบางอย่าง ที่บางครั้งชีวิตในเมืองกรุงก็ทำให้เราหลงลืมไป ในตลาดนัดแห่งนั้นมีร้านส้มตำร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านเล็กๆ ตั้งอยู่ใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ มีโต๊ะอยู่แค่ไม่กี่โต๊ะ พอให้ลูกค้านั่งได้สัก10กว่าคนเท่านั้นเอง แต่ที่น่าแปลกใจคือ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน ร้านส้มตำร้านนี้ก็จะมีลูกค้าแน่นร้านอยู่เสมอ บางทีต้องยืนรอคิวกันยาวเหยียดเลยค่ะ ทั้งๆที่ร้านส้มตำในตลาดก็มีอยู่หลายร้าน แต่ทำไมร้านนี้ถึงได้ขายดีเป็นพิเศษ ดิฉันก็อดสงสัยไม่ได้ วันแรกที่ไปลองชิม ดิฉันก็ต้องยอมรับค่ะว่าส้มตำของป้าร้านนี้รสชาติจัดจ้านถึงใจจริงๆ ครบรส เปรี้ยวเผ็ด เค็ม หวานกำลังดี แถมราคาไม่แพงอีกด้วย แต่รสชาติอาหารอย่างเดียวคงไม่พอที่จะดึงดูดลูกค้าได้ขนาดนี้แน่ๆ เพราะร้านอื่นๆ ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ดิฉันเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างก็คือ วิธีการพูดจาของป้าเจ้าของร้านนี่แหละค่ะ ป้าแกเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ผิวคล้ำตามแบบฉบับสาวอีสานแท้ๆ ใบหน้ามีริ้วรอยตามวัย แต่ดวงตาของแกนี่สิคะ สดใสมีแววเมตตาอยู่เสมอ เวลาแกพูดแกจะยิ้มแย้มตลอด พูดจาไพเราะน่าฟัง ไม่ว่าจะกับลูกค้าที่มาซื้อของ หรือกับแม่ค้าพ่อค้าด้วยกัน หรือแม้แต่กับลูกมือที่มาช่วยงาน แกก็จะใช้ถ้อยคำที่สุภาพอ่อนโยน มีแต่คำพูดดีๆออกจากปากแกเสมอค่ะ วันหนึ่งมีลูกค้าหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาท่าทางเป็นคนใจร้อน ยืนรอคิวอยู่นาน แล้วก็เริ่มจะหงุดหงิด เขาเดินเข้ามาที่หน้าร้านแล้วก็พูดเสียงดังว่า ป้าครับทำไมวันนี้รอนานจังครับ หิวจนไส้จะขาดแล้วเนี่ย ปกติถ้าเป็นแม่ค้าคนอื่นอาจจะหงุดหงิดตอบ หรือบางทีอาจจะตอบกลับไปแบบไม่พอใจว่าก็เห็นอยู่ว่าคนมันเยอะอะไรทำนองนี้ แต่ป้าแกไม่เลยค่ะ ป้าแกหันมายิ้มอย่างใจเย็น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า โอ้ยขออภัยหลาย ๆ เด้อล่ะ ป้าเฮ็ดบ่ทันอีหลี คนมาหลายมื้อนี้บ่ย่านดอกเดี๋ยวป้าตำให้แซบอีหลี สิได้หายเหนื่อยหายหิวเลยเด้อนั่งถ่าอีกหน่อยเด้อล่ะ โอ้ยขออภัยมากๆเลยนะลูก ป้าทำไม่ทันจริงๆ คนมาเยอะวันนี้ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวป้าจะตำให้แซ่บจริงๆ จะได้หายเหนื่อยหายหิวเลยเด้อ นั่งรออีกหน่อยนะลูก คุณเชื่อไหมคะว่าแค่คำพูดไม่กี่คำ น้ำเสียงที่อ่อนโยนจริงใจแบบนั้นทำให้ลูกค้าหนุ่มคนนั้นที่กำลังหน้าบูดหน้าบึ้งถึงกับคลายอารมณ์ลงได้ทันที เขายิ้มตอบแล้วก็บอกว่าครับครับ
ป้า แล้วก็กลับไปนั่งรออย่างใจเย็น ดิฉันที่ยืนสังเกตการอยู่ก็รู้สึกทึ่งในน้ำใจของป้าแกจริง ๆ ค่ะ จากวันนั้น ดิฉันก็เริ่มตั้งใจสังเกตป้าแม่ค้าคนนี้มากขึ้นค่ะ ทุกครั้งที่ไปตลาดนัด ดิฉันจะแวะไปที่ร้านของป้า ไม่ใช่แค่จะไปกินส้มตำอร่อยๆเท่านั้น แต่เพื่อจะไปฟังถ้อยคำดีๆของแกด้วยค่ะ ป้าแกชื่อว่าป้าทองสุขค่ะ ดิฉันได้รู้จากการพูดคุยกับลูกค้าประจำคนอื่นๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีแม่ค้าผลไม้ที่ตั้งแผงอยู่ข้างๆร้านของป้าทองสุข เดินมาบ่นให้แกฟังค่ะว่า ป้าทองสุขเอ้ย วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยเนาะ ขายของก็ไม่ค่อยดีเลย ฝนตกแบบนี้ลูกค้าก็หายหมดแล้วเนี่ย บ่นไปก็ทำหน้าตาหงุดหงิดไปตามประสาคนเจอเรื่องไม่เป็นใจ แต่ป้าทองสุขกลับยิ้มแล้วพูดว่า อ้อย แม่หนูเอ้ย ฝนตกมันก็ดีไปอย่างเด้อ ให้ดินมันชุ่มชื่น ต้นไม้ใบหญ้าก็จะได้งอกงาม วันนี้ขายบ่ดีไม่เป็นอย่างดอก มื้อหน้าฟ้าใหม่เฮาก็สู้ใหม่เนาะ ที่สำคัญคือได้พักผ่อนบ้างก็ดีนะ อย่าไปคิดมากเลย ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะ โอ้ย แม่หนูเอ้ย ฝนตกมันก็ดีไปอย่างนะ ให้ดินมันชุ่มชื่น ต้นไม้ใบหญ้าก็จะได้งอกงาม วันนี้ขายไม่ดีไม่เป็นไรหรอก วันหน้าฟ้าใหม่เราก็สู้ใหม่นะ ที่สำคัญคือได้พักผ่อนบ้างก็ดีนะ อย่าไปคิดมากเลย ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะ แม่ค้าผลไม้ฟังแล้วก็ยิ้มออกค่ะ เหมือนได้รับการปลอบประโลมใจจากคำพูดที่มองโลกในแง่ดีของป้าทองสุข ดิฉันเองก็พลอยรู้สึกดีไปด้วยค่ะ คำพูดของป้าทองสุขนั้นไม่ได้เป็นแค่การปลอบใจเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นการชี้ให้เห็นถึงแง่มุมดีๆที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดูแย่แค่ไหนก็ตาม ป้าแกมักจะมองหาด้านบวกของมันเสมอ ตลอดเวลาที่ดิฉันสังเกตการป้าทองสุข ดิฉันไม่เคยได้ยินป้าแกนินทาใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ ไม่ว่าจะมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับใครในหมู่บ้าน หรือเรื่องซุบซิบนินทาที่แพร่สะพัดในตลาด ป้าทองสุขจะทำเป็นไม่ได้ยิน หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แกก็จะแค่ยิ้มยิ้มแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยไปเรื่องอื่น หรือไม่ก็แค่พยักหน้ารับแล้วก็เงียบไป ไม่ร่วมวงนินทากับใครเลยค่ะ เคยได้ยินแม่ค้าคนอื่นพูดถึงป้าทองสุขว่า ป้าทองสุขแกเป็นคนดีนะ ไม่เคยพูดจาว่าร้ายใครเลย หรือร้านแกถึงขายดีก็เพราะแกพูดจาดี มีเมตตา ใครๆก็อยากมาอุดหนุน คำพูดเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำให้ดิฉันมั่นใจว่า เคล็ดลับความสำเร็จของป้าทองสุขนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติอาหาร หรือทำเลที่ตั้งที่ดีเยี่ยมเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของวาจาสุภาษิตของแกต่างหากค่ะ
วาจาสุภาษิตหมายถึงคำพูดที่ดี พูดแล้วเป็นประโยชน์ พูดแล้วมีความไพเราะอ่อนโยน ไม่ใช่คำพูดที่หยาบคาย หรือคำพูดที่เต็มไปด้วยการนินทาว่าร้ายผู้อื่น แต่เป็นคำพูดที่จริง อ่อนหวาน มีประโยชน์ และถูกกาลเทศะ ดิฉันเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในตัวป้าทองสุขค่ะ ลองคิดดูสิคะ เวลาเราไปซื้อของที่ไหนสักแห่ง ถ้าแม่ค้าพ่อค้าพูดจาดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เราก็จะรู้สึกสบายใจ อยากกลับไปอุดหนุนอีกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเจอแม่ค้าพ่อค้าที่พูดจาหยาบคาย ไม่สุภาพ หรือเอาแต่บ่น ด่า นินทา เราก็คงไม่อยากกลับไปอีก ถึงแม้ของจะอร่อยหรือถูกแค่ไหนก็ตาม เพราะบรรยากาศมันไม่น่าอภิรมย์เอาเสียเลย ป้าทองสุขเข้าใจเรื่องนี้ดีค่ะ แกปฏิบัติตนเองได้อย่างสม่ำเสมอ จนทำให้ร้านส้มตำของแกกลายเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนในหมู่บ้านไปโดยปริยาย บางคนมาซื้อส้มตำเสร็จก็ยังนั่งคุยกับป้าแกต่ออีกพักใหญ่ๆ บางคนก็มาปรับทุกข์ บางคนก็มาเล่าเรื่องราวชีวิตให้แกฟัง แล้วป้าแกก็จะตอบกลับไปด้วยคำพูดที่ให้กำลังใจ ให้แง่คิดดีๆ
เสมอ ไม่เคยตัดสินใคร ไม่เคยซ้ำเติมใคร ครั้งหนึ่ง มีคุณยายท่านหนึ่งที่เดินเหินไม่ค่อยสะดวก มาซื้อส้มตำที่ร้านป้าทองสุข ป้าแกเห็นดังนั้น ก็รีบเดินออกไปช่วยพยุงคุณยายมานั่งที่เก้าอี้ แล้วก็ถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยว่า ยายมาคนเดียวเหรอจ๊ะ ทำไมไม่ให้ลูกหลานมาส่งเล่า คุณยายก็เล่าด้วยน้ำเสียงน้อยใจว่า ลูกหลานมันก็ยุ่งๆกันนะสิ บางทีก็ไม่มีใครว่าง ป้าทองสุขก็ยิ้มแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกยาย มาถึงร้านป้าแล้วก็เหมือนมาถึงบ้านนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวป้าตำส้มตำให้แซ่บๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะหาที่นั่งสบายๆให้ยายพักก่อนกินข้าวด้วย แล้วป้าแกก็ไม่ได้พูดแค่ลมปากนะคะ แกหาเก้าอี้ที่พิงหลังได้สบายๆมาให้คุณยายนั่ง แล้วก็ตำส้มตำให้ก่อนเป็นพิเศษด้วยค่ะ การกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าป้าทองสุขไม่ใช่แค่แม่ค้า แต่เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ เป็นเหมือนคนในครอบครัว ที่มีแต่ความปรารถนาดีให้เสมอ เคยคิดนะคะว่าป้าทองสุขไม่เคยบ่น ไม่เคยนินทาใครเลย แกเอาพลังงานทั้งหมดไปทุ่มเทให้กับการทำส้มตำให้อร่อยที่สุด และการดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ร้านของแกขายดีจนเป็นที่กล่าวขาน ลูกค้ามากมาย ไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์ใดๆ ไม่ต้องไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยหัวใจที่เปี่ยมเมตตา และวาจาที่สุภาพไพเราะ เรื่องราวของป้าทองสุขทำให้ดิฉันได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือคำพูดมีพลังมหาศาล คำพูดดีๆ สามารถสร้างมิตรภาพ สร้างความสุข สร้างกำลังใจให้แก่ผู้คนได้ แต่ในทางกลับกันคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่เต็มไปด้วยการนินทาว่าร้าย ก็สามารถทำลายความสัมพันธ์ทำลายจิตใจของผู้คนได้เช่นกัน
อย่างที่สองคือ การไม่นินทาผู้อื่นเป็นการรักษาใจตนเอง เวลาที่เรานินทาคนอื่น เราก็ต้องจดจำเรื่องราวที่ไม่ดีของเขาไว้ในใจใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องหาคำพูดมาปรุงแต่งให้ร้ายกาจมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้มันทำให้ใจเราขุ่นมัว แล้วก็จมอยู่กับเรื่องราวที่ไม่ดีของคนอื่น แต่ถ้าเราไม่นินทาใคร ใจเราก็จะว่าง โล่ง โปร่งสบาย ไม่ต้องแบกรับเรื่องราวที่ไม่เป็นประโยชน์เอาไว้ ลองสังเกตดูนะคะ คนที่ชอบนินทาคนอื่น มักจะเป็นคนที่ดูไม่ค่อยมีความสุขในชีวิตสักเท่าไหร่ เพราะเขามัวแต่เอาใจไปยุ่งเรื่องของคนอื่น เอาใจไปจมปลักอยู่กับข้อเสียของคนอื่น แต่ป้าทองสุขไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ แกดูเป็นคนที่มีความสุข มีความสงบในจิตใจอยู่เสมอ ไม่ว่าแกจะยุ่งกับการตำส้มตำแค่ไหนก็ตาม และนี่ก็คือเคล็ดลับความรวยที่ไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์ใด ๆ เลยค่ะ ความรวยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทองมากมายเท่านั้นนะคะ แต่มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆ ด้าน ทั้งด้านทรัพย์สินเงินทอง ลูกค้าที่แน่นร้าน ชื่อเสียงที่ดี ความรักความเมตตาที่ผู้คนมีให้ และที่สำคัญที่สุดคือ ความสงบสุขในจิตใจของป้าทองสุขเอง ธรรมะที่ป้าทองสุขปฏิบัติโดยไม่ได้ตั้งใจประกาศให้ใครรู้ ก็คือเรื่องของสัจจะวาจา หรือการพูดความจริง ปิยวาจา หรือการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน อัตตวาจา หรือการพูดจาที่เป็นประโยชน์ และธรรมวาจา หรือการพูดจาตามหลักธรรม อันเป็นส่วนหนึ่งของคารวะธรรม ที่เราสามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้จริงในทุกๆ
วันค่ะ เวลาเราจะพูดอะไรสักอย่าง ลองหยุดคิดสักนิด ว่าคำพูดของเรานั้นเป็นจริงไหมไพเราะไหม มีประโยชน์ไหม แล้วก็ถูกกาลเทศะไหม ถ้าคำพูดของเราผ่านการกลั่นกรองตามหลักเหล่านี้ได้ เราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีวาจาสุภาษิต เหมือนป้าทองสุขนั่นแหละค่ะ การพูดความจริงเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุด แต่การพูดความจริงนั้นก็ต้องประกอบไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่ว่าจริงแล้วก็พูดไปแบบขวานผ่าซาก ไม่สนใจความรู้สึกของคนฟัง เพราะบางทีความจริงบางอย่างก็อาจจะทำร้ายจิตใจผู้อื่นได้ การพูดความจริงที่ประกอบไปด้วยปิยวาจา หรือถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน จะช่วยให้ความจริงนั้นถูกรับฟังได้ง่ายขึ้นค่ะ และที่สำคัญคือต้องเป็นคำพูดที่มีประโยชน์ ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยไร้สาระ หรือพูดเพื่อสร้างความแตกแยก แต่เป็นคำพูดที่สร้างสรรค์ ช่วยให้เกิดปัญญา ช่วยให้เกิดความเข้าใจ ช่วยให้แก้ไขปัญหาได้ และคำพูดเหล่านั้นก็ควรจะเป็นไปตามหลักธรรมะ คือไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่สร้างอกุศล ไม่นำไปสู่ความขัดแย้ง แต่กลับนำไปสู่ความสงบ สันติ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน ป้าทองสุขได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่า การดำเนินชีวิตด้วยวาจาที่สุภาพ การไม่นินทาว่าร้ายใคร การมีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ มันไม่ได้ทำให้เราด้อยค่าลงเลย ตรงกันข้าม มันกลับส่งผลดีต่อตัวเราอย่างมหาศาล ทั้งในเรื่องของกิจการงานอาชีพ ความสัมพันธ์กับผู้คน และความสุขทางใจที่ยั่งยืน
บางทีเราอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ซึ่งหมายถึงคำพูดนี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คำพูดสามารถสร้างทุกสิ่ง และทำลายทุกอย่างได้ในพริบตา ดังนั้นการที่เราจะฝึกฝนวาจาของเราให้เป็นสุภาษิต ก็เป็นเรื่องที่เราควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไม่ต้องไปหาเคล็ดลับความรวยที่ไหนไกล ไม่ต้องไปขอโชคลาภจากที่ไหน แค่เริ่มต้นจากตัวเราเอง จากคำพูดที่เราใช้ในแต่ละวันนี่แหละค่ะ ลองเริ่มต้นจากการไม่พูดคำหยาบคาย ไม่พูดคำส่อเสียด ไม่พูดเท็จ ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ และที่สำคัญที่สุดคือไม่นินทาใคร เวลาที่เราอยู่ในวงสนทนาที่กำลังนินทาคนอื่นอยู่ เราไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมด้วยเสมอไปนะคะ เราสามารถเลือกที่จะเงียบ หรือเปลี่ยนเรื่องคุย หรือค่อยๆ ถอยตัวออกมาจากวงสนทนานั้นก็ได้ค่ะ การทำแบบนี้อาจจะดูเหมือนว่าเราเป็นคนแปลกแยกในบางครั้ง แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันจะช่วยรักษาใจของเราให้สะอาดและสงบได้มากกว่าเยอะเลยค่ะ เมื่อใจเราสงบคำพูดของเราก็จะสงบไปด้วย เมื่อคำพูดของเราดี การกระทำของเราก็จะดีตามมา แล้วสิ่งดีๆทั้งหลายก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราเอง เหมือนที่ร้านส้มตำของป้าทองสุขขายดีเป็นเทน้ำเทท่า โดยที่แกไม่ต้องไปทำพิธีอะไรเลยนั่นแหละค่ะ เรื่องราวของป้าทองสุขเป็นเหมือนนิยายธรรมะแนวสอนใจที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย สอนให้เราเห็นคุณค่าของความดีงามที่เรียบง่าย แต่มีพลังยิ่งใหญ่ สอนให้เราเชื่อมั่นว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้น มาจากการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยตัวเราเอง ไม่ใช่จากการพึ่งพาโชคชะตา หรือสิ่งลี้ลับใดๆ อยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่าน ลองนำแนวคิดเรื่องวาจาสุภาษิตของป้าทองสุขไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ไม่ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แค่เริ่มต้นจากการสังเกตคำพูดของตัวเองในแต่ละวัน ว่าเราพูดอะไรออกไปบ้าง พูดดีไหม เป็นประโยชน์ไหม แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อยค่ะ บางทีตอนแรกอาจจะรู้สึกอึดอัด เพราะเราอาจจะเคยชินกับการพูดจาไปตามอารมณ์ หรือการร่วมวงนินทา แต่ถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ
ด้วยความตั้งใจและความเมตตา ไม่นานเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ แล้วเราก็จะสัมผัสได้ถึงความสุข ความสงบ และความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเองค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกท่านสามารถนำหลักธรรมของป้าทองสุขไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตได้อย่างเต็มที่ค่ะ